ปล่อยไป เฮ้ย ไปไหนอะมาด้วยกันเนี่ยกลับมาก่อน คนใหม่หน้าไหนไม่รู้ไม่สน ขอเคลียร์กับเธอให้มันชัดเจนถ้าเห็นว่าดำหรือแดง ทิ้งกัน ไอแบบเนี้ยมันต้องคุยกันหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เหยียบหน้ากูเลยอ่ะ
ได้เหรอพี่
กูร้องเล่น จะเอาอีก จะเลิก
ไอ้เน
อ้าวขจร
ไอ้เน
ขจร
ไอ้เน
นักเลงจากสองหมู่บ้านจะมาทะเลาะกันเพื่อ ยัดเรา
ไอ้เนไม่ต้อง แค่ลมบ้าหมูแดกอะ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว ไอ้เน
ขจร
ไอ้เน
ขจร
ไอ้เน
ขจร
ไอ้เน
ไม่เจอกันนานก็ยังเหมือนเดิมนะ
ความเก๋าเหรอวะ
กินปากมึงเนี่ย
พูดจาอย่างเงี้ยมันจะมากรู้ไอ้เน
สิงหาไปพบโกมินกุมารเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเรียกชื่อใครนะ
ลูกน้องกูมือขวาสิงหาไกรภพมือซ้ายโกมินกุมารเว้ย
มากไปด้วยเหรอ
อย่างนี้มันต้องเอาอีกคนหนึ่งเว้ย
ใครวะ
นี่ไงขวานฟ้าหน้าดำ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงหน้าแหก
เฮ้ย หวานฟ้ามึงบังเลนกู คุณคนสวยครับ ว่าผมเดี๋ยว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  แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือกูโตแล้วกูเดินเองได้ มึงสองคนรอตรงนั้นรอตรงนั้นเลย แล้วใครแต่งตัวให้พวกมึงเนี่ย มึงไม่คิดว่ากูจะอายเหรอเดินออกมาเนี่ย โอ้ แม่หยดน้ำค้างยามเช้า เออเออโทษนะครับไม่ใช่ใช้ตูดเลย โอ้ ลืมแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ผมเนครับ
ชื่อเต็มๆว่าเนรคุณ แต่เมื่อก่อนลูกพี่ผมไม่ได้ชื่อนี้นะครับ
บอกเขาไป
ลูกพี่ผมชื่อพี่ทอง
ทอฝันเหรอคะ
ทรพี
ฮ่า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 หัวต่ออ่ะ หัวต่อดิ เห็นเปล่านี่ปืน ไม่เป็นไร ลงไป
เฮ้ย มีปัญหาอะไรกันนะฮะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืน
ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ผู้ใหญ่ มีปากมีเสียงกันนิดหน่อย
เออ ก็ไม่น่าจะแปลก มีปากมันก็ต้องมีเสียง เงียบกิ๊บ สรุปมีปัญหาอะไรกัน มีปัญหาอะไรกัน จะไม่มีใครยอมสารรูปใช่ไหม เออ นั่นแหละ ถ้าเคลียร์กันไม่รู้เรื่อง สงสัยต้องเชิญลุงคนนี้ ลุงกำนัน ลุงกำนัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้เสียงอะไร
อ๋อไม่มีอะไรครับลุงกำนันที่แหลกหน้าหมู่บ้านยางแตกอะครับ
ถึงว่าอยู่ ตอนนี้ส่งการให้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่น่าจะมีเสียงปืน
เฮ้ยลุงกำนันจะไปไหนครับ
ลุงกำนันก็กะว่าจะเดินไปเรื่อยๆนี่กะว่าจะไปสวนลุม แล้วต่อไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็จะวนกลับไปที่ลาดดำเนิน
ว้าว ลุงกำนัน ผมไปด้วย
อ่าแน่อ่าแน่
ลุงกำนันคะ
เคยเจอ
ลุงกำนันคะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะขอถ่ายรูปหน่อย อ่ะอ่ะหนึ่งสองโอเคไปแล้วไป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 เซลฟี่กันค่ะลุงกำนันค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนูเอ้ย
ค่ะ
ไกลๆลุงกำนันหน่อย
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวจะเดินไม่ถึงสวนลุม
ใช่แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
เอาละเอาละคุณคนสวยครับผมเห็นอีกแล้ว เออไม่ทราบว่าคุณเสลดพอจะ
เชอร์เบตค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณเชอร์เบตเนี่ยพอจะมีเวลาไปเดินเล่นในงานวัดผมไหมครับ
เฮ้ยไอเน่ น้อยๆเนี่ยเว้ย คุณเชอร์เบตเนี่ยเขาจะไปกับฉันก่อน ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ถอยไปดีกว่าไอเด็กเมื่อวันซืน
ไอ้ดับนี่ขำเลย อย่าเก่งแต่ปากแน่จริงเข้ามาเลย
มาดิ
เฮ้ยหยุดนะ กุญแจอยู่ข้างหลังครับช่วยผมหน่อย
ค่ะค่ะ โอเคนะคะ
เมื่อกี้ผมได้ยินคนทะเลาะกันอ่ะ อย่าให้รู้ว่าเป็นใครผมจับแน่
พี่ครับหมู่บ้านนี้มีหมาจรจัดครับจากหมู่บ้านอื่น
นี่คุณประหลัดค่ะไม่ใช่เทศบาลจับหมา
อ๋อคุณมะลิคุณมะลิปลัดตำแหน่งเก่าครับตอนนี้ผมเลื่อนตำแหน่งแล้วผมเป็นนายอำเภอแล้วครับ
เป็นนายอำเภอแล้วเหรอ
โอ้โหไม่ธรรมดาเอาเนี่ยไว้คางสองชั้นด้วยเว้ย เฮ้ยจอย
เดี๋ยวนี้ชุดลูกเสือก็ยังขายาวอยู่วะ
เฮ้ยนายเป็นนายอำเภอเหรอวะสาวลูกไม่ให้ว่ะบอกตรงหน้าเป็นเบาหวานมากกว่า
พอแล้ว อ่ะ แล้วเมื่อกี้คุณทะเลาะอะไรกันอ่ะ
มันด่าผมก่อนครับ
แกเริ่มก่อน
แกแหละ
เดี๋ยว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  ผมขอสอบสวนหน่อย คุณด่ากันว่าอะไร
ไอ้อ้วน
ไอ้พุงลาย
ไอ้คางสามชั้น
ไอ้พยุงเดินได้
ไอ้ขาตัน
ไอ้ทรงผมติ๊งตอง
ไอ้พุงไม่รู้กี่ลาย
ผมว่าอย่าด่ากันเลยครับเดี๋ยวจะทำร้ายจิตใจกันเปล่าๆ
ใช่ครับใช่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  ด่ากันไปก็เปลืองน้ำลายเปล่าๆลงไม้ลงมือดีกว่า มาเลยอาจารย์
ไอ้เด็ก
มาเลย
โดนแน่วันเนี้ย กูมีปืน โอ้โห มึงเก่งอย่างเนี้ย
วันนี้แหละ คือวันตายของไอ้ขจรตาย
ใครก็ได้ฮะพี่ช่วยตามหมอหน่อยค่ะ
ช่วยดูมาเรามาทำและต้องได้
สองดาว
เรามีความยินดีที่จะคอยมาบอก เรามีความชำนาญเราอยู่ชาติในเราเออให้คุณเองใช้
เรียกใช้
คุณควรเองใช้
เรียกใช้หน่อย สองดาว
เฮ้ย ยิงทำไมเนี่ย
มันจะหมุนเลยหลายรอบเนี่ยสายตา
ออกปากขอเกิดที่หนึ่งดิ